ลงมาดิลงมาดิ ลงมาเล่นดิพี่ลงมาเล่นดิพี่ลงมาเล่นดิ
ระวังมันปล้นนะพี่
โง่ไงตาย
ตายโง่ไอ้ตายโง่ไอ้พวกมึงอ่ะ
มึงอะตายโง่ไง เมียตัวเองยังดูแลไม่ได้เลย
สภาพโง่ เออตายแล้วตายแล้ว
ทุยไอสัตว์แคปไอดีดิแคปไอดีวะ
เอามันดิ
เวลากูแคปทัน แคปอีนี่แล้ว
<laughs> มาแล้วพี่นะ พี่อะ
ไอ้กูโดนไอ้สองผัวเมียตามเพื่อนมาเว้ย นู่นแหละไปตี R34 อ่ะ
มึงมาดิไอ้ควยมึงไล่กูดิไอ้ควยไอ้หน้า
R34 รถมันจะพังแล้วนะ ไอ้มันตาย
พี่อยู่โดนไล่ล่าเข้าหัว
ดิดสิขยะดิด เยี่ยมหาแม่มึงเหรอไอ้กระจอก ขับรถอย่างควาย ลงมาไอ้แก๊งขยะไอ้เหี้ยลงมาไอ้แก๊งขยะ เอ้ยพ่อมึงเล่นรถบัมไปไอ้แก๊งขยะ ไม่กล้าลงเลยกระจอก มันกระจอกขนาดนั้นเลยเหรอไอ้กากไม่กล้าลงอ่ะไอ้กระจอก ไอ้เหี้ยแม่งโคตรมีปมเลยนั่งสารว่าชีวิตนี้อ่ะ บัมดิ ไอ้เหี้ยเด็กมีปมไม่สัตว์เด็กมีปมไอ้เหี้ยเด็กมีปมเด็ก มีปมบ้านจน ไอ้เหี้ยดิเตี่ย
ออก
กระจอกคลิปหาย
ไอพี่ขึ้นมาขึ้นรถขึ้นรถพี่ขึ้นรถเพื่อนมาพี่
ไปไปไป ไอ้เหี้ยก็กระจอกเลยไอ้สัตว์แก๊งควายควายเหี้ยขยะไอ้สัตว์
หนีไปไหน หนีไปไหนหนีไปไหนเหี้ยลงมาดิลงมาดิลงมาดิเหี้ยโง่ชิบหายแล้วมึงอะเหี้ยจีก็ลงมาดิ
ทุยกะลีไอ้เหี้ยกะลีผมม่วงไอ้สัตว์ ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรฮะไอ้สัตว์ปวดรวยอะฮะไอ้เด็กกะลีไอ้เหี้ยลูกกะลีไอ้สัตว์แฟนไปกะลีขายอี
แล้วทำไมอะแล้วทำไม แล้วทำไมอะทำได้แค่นี้
อะไรไอ้สัตว์ไอ้กระจอกไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์ดิดดีไอ้เหี้ย
เหี้ยกระจอก
มันไม่มีน้ำยาไอ้เหี้ยเด็ดดีกระจอกที่หายไอ้สัตว์แก๊งควายควายไอ้เหี้ยขายขี้หน้าแม่พวกมึงไอ้สัตว์ กระจอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยว่ะแก๊งขยะ
ทำไรอะทำไรอะ
ไอ้เหี้ยโง่ชิบหายไอ้ควายเฮ้ย
ว่าไงนะเอาไม่ขาอ่อนเหรอขาแข้งอ่อนเหรอขาแข้งอ่อนแล้วเหรอ
โอ้ยมีดีแค่ปืนไอ้สัตว์ไม่มีน้ำยาไอ้เหี้ยขยะกระจอกไอ้กระจอกไอ้กระจอก
ขาแข้งอ่อนแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมมึงมีไหมล่ะมึงมีไหมล่ะมึงมีเหมือนกูไหมล่ะไอ้เหี้ยแล้วมึงมีไหมล่ะไอ้เหี้ยพูดเป็นคำเดียวเลยไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่พ่อแม่ให้ร่างกายมาแต่ไม่ให้สมองมาหรือไงอ่ะไอ้เหี้ยยังใส่หน้ากากอยู่เลยใส่หัวล้านอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสมองก็เหมือนผมมึงอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีอ่ะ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 
โอ้ยพ่อแม่ให้ปั๊มอยู่เลยไอ้สัตว์ไอ้กระจอกที่ไหนไอ้เหี้ยหัดปั๊มไอ้สัตว์ กะลีลูกกระจอก โอ้ยกะลีไอ้สัตว์กระจอกชิบหายเลยพวกมึงอะรู้ปะ